ในท่าอากาศยาน ผมขออนุญาตว่า ผมได้หลักฐานอะไรบางอย่างมาอาทิตย์หน้าจะขอมาเปิดพร้อมกันทีเดียว แต่เรียนตรงนี้นิดนึงนะครับว่า แม้ว่าแถลงข่าวไป เหมือนกับ ผู้รับผิดชอบผู้มีอำนาจผู้บริหาร และโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าหน่วยองค์กรอิสระที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ ของการทุจริตขณะนี้ไม่ใช่ผมไปตรวจคนเดียวนะครับมีองค์กรอื่นๆมีสื่อมวลชน มีกลุ่มธรรมาภิบาลอื่นๆไปยื่นเรื่องร้องเรียนนายกไปยื่นร้องเรียน ไม่มีการ แก้ไขใดๆทั้งสิ้นมีแต่เรื่องแก้ตัวและแก้ออกมาแต่ละเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่ผิดๆหมดเลย ผมไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีท่านคิดอะไร หรือว่ามันมีมีมี อิทธิพล ของกลุ่มการเมืองบางคนครอบงำอยู่ที่นั่น แล้วนายกรัฐมนตรีไม่กล้าจัดการกลัวกระทบไปสู่ตำแหน่งที่ตัวเองอยากจะเป็นต่อหรือไม่ จับตาดูให้ดี เพราะที่สนามบิน ผลประโยชน์ที่ในมหาศาล มีกลุ่มการเมืองเข้าไปดูแลผลประโยชน์แล้วเกือบจะทุกรัฐบาล มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์มาจากการรัฐประหาร มาจากยึดอำนาจเขา ไม่ได้เดิน ไม่มีใครเรียกร้องท่านมาเป็นท่านอาสามาเพื่อจะปราบมาร ปราบทุจริต จะปฏิรูปประเทศ สุดท้าย ท่านเข้ามาเสร็จเรียบร้อย ท่านให้พวกเราศึกษาเรื่องความเป็นมาเป็นไป แล้วก็เสนอกฎหมายเสนอแนวทางเสนอเสนอวิธีการแก้ปัญหาแล้วท่านก็ไม่ทำอะไรเลย ผมว่าท่านต้องอายตัวท่านเองนะผมผมอายตัวผมเองตรงที่ว่าผมพูดกับท่านนี่เยอะมากเกินไป ผมทำเป็นหนังสือไปถึงท่านในหลายครั้งแล้ว แต่สิ่งที่ผมอายที่สุดคือผมกำลังพูดกับใคร สรุปแล้วในยุทธศาสตร์ยี่สิบปีมันต้องบรรจุคำว่า ถ้าอยากจะมีอำนาจต้องใช้วิธีหน้าด้าน และแสวงหาผลประโยชน์เอาไว้ เพื่อจะสืบต่ออำนาจต่อไปหรือไม่ ไปเขียนใส่ในยุทธศาสตร์ยี่สิบปีผมว่าจะเหมาะสมกับการที่จะปฏิรูปประเทศ พฤติกรรมณวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้ขอ ผมจะเอาเข้าถึงแถลงเสร็จปุ๊บผมจะเอาเข้าในเพจ ว่ามีการทุจริตโดยมีใบเสร็จ ผมจะรอเอาเรื่องขึ้นศาลกับประจานพวกนี้เท่านั้นเองต่อไปนี้ เสียเวลาในการให้ สาธารณชนรับทราบเพราะ ทราบไปก็เท่านั้น สังคมทราบเสร็จเรียบร้อยผู้มีอำนาจก็ทราบทำหนังสือชี้แจงไปแล้ว หน่วยงานอื่นก็ไม่ทำอะไร ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ไม่ทำอะไรจนกระทั่งเขาเอาเรื่องไปฟ้องฝ่ายนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ ก็ยังไม่ทำอะไรกัน เป็นเรื่องแปลกแปลกประหลาดมากแสดงว่ากลุ่มอิทธิพลการเมือง ที่หากินบนผลประโยชน์ที่สนามบิน ซึ่งเป็นสมบัติของชาติ ยิ่งใหญ่มาก ถ้าโค่นล้มกลุ่มพวกนี้จัดการกลุ่มพวกนี้ไม่ได้ โดยพลเอกประยุทธ์เห็นว่า เป็นเรื่องเล็กหรือท่านไม่กล้าทำ ผมว่าท่านไม่ใช่ชายชาติทหาร ไม่แน่จริง แล้วผมท้าท่านเลย ตัวท่านจะต้องตกเป็นจำเลยด้วย ในฐานะที่มีอำนาจหน้าที่แล้วไม่ทำวันหนึ่งที่ท่านหมดอำนาจแล้วท่านจะรู้สึกว่า ทำไมตอนท่านอยู่เป็นนายกไม่ทำหลังจากหมดอำนาจต้องกลายมาเป็นจำเลยด้วยมีคนเอาเรื่องกับท่านแน่ ท่านรับรู้เรื่องทั้งหมดและจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และผมขอย้ำว่าคำปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น คือวิธีการแก้ปัญหาของชาติ ท่านกลับย่ำยีและไม่ยอมใช้ บทบัญญัติและกฎหมายอำนาจที่ถูกต้องไปจัดการสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมก็คงฝากไปถึงท่านอาจจะยืดยาวนิดหนึ่งแต่บอกให้รู้ว่า มันอันตรายกับบ้านเมืองครับ ครับ